สวัสดีค่ะ พบกับลูกค้าตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 24 มกราคม 2560 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ ก็ยังคงมองว่าน่าจะมีความผันผวนในกรอบนะคะ เราให้ 1560 1580 นะคะ มุมมองของต่างประเทศเองเนี่ยปัจจัยจากต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างจะมีความไม่แน่นอนเยอะนะคะ แล้วก็น่าจะสร้างความผันผวนให้กับตลาดในระดับสูงได้ในระยะต่อไปนะคะ ก็ยังคงต้องจับตาดูสำหรับประเด็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Brexit หรือว่า ในส่วนของนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เองนะคะที่จะประกาศออกมานะคะที่จะเริ่มมีรายละเอียดมากขึ้นหลังการ เข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะคะเริ่มต้นในส่วนของกรณี Brexit ก่อนนะคะวันนี้รอฟังคำตัดสินของศาลนะคะเกี่ยวกับการใช้มาตรา 50 นะคะตัว Article 50 นะคะที่ ตามสนธิสัญญาลิสบอนนะคะที่ ก็คงต้อง เป็นตัวตัดสินว่าจะเริ่มต้นกระบวนการเจรจาการนำสหราชอาณาจักรเนี่ยออกจากสหภาพยุโรปได้เมื่อไหร่นะคะคือเดิมทีเนี่ย ตัวนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ถือว่า มองว่าจะสามารถที่จะ trigger ตัว มาตรา 50 เนี่ยได้ภายในเดือนมีนาคมนั่นก็แปลว่าการกระบวนการเริ่มต้นการเจรจาจะนับระยะเวลา 2 ปีนับตั้งแต่ช่วงสิ้นไตรมาสที่ 1 เป็นต้นไปนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่ามีนัยสำคัญเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้มีเริ่ม ผู้ที่ไม่เห็นด้วยนะคะมองในแง่ว่าตัวคนที่จะมีอำนาจในการ trigger ตัวประกาศมาตรา 50 เนี่ยมันไม่ใช่อำนาจของนายกรัฐมนตรีนะคะจะต้องเป็นการผ่านรัฐสภามานะคะเพราะฉะนั้นต้องไปขอความเห็นชอบจากรัฐสภาก่อนนะคะเพื่อที่จะ trigger ตัวมาตรา 50 นี้เพื่อเริ่มต้นกระบวนการเจรจา ในส่วนของสหราชอาณาจักรที่จะออกจากสหภาพยุโรปนะคะก็เป็นประเด็นถกเถียงกันก็เลยต้องมีคำตัดสินจากทางศาลนะคะซึ่งก็มีการ ยื่นไปนะคะมีอุทธรณ์นะคะวันนี้รอฟังคำตัดสินอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า จะเป็นอย่างไรนะคะว่านายกรัฐมนตรีไม่มีสิทธิ์หรือว่าต้องรัฐสภานะคะซึ่งถ้าจะเป็นรัฐสภาเองเนี่ยก็ต้องมาจับตาดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าตัว member ของตัวสมาชิก ในรัฐสภาเองเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่ค่อนข้างจะไม่เห็นด้วยกับการที่จะ มี Brexit นะคะก็คือ เท่าที่คะแนนเสียงที่เคย ให้ไว้ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็คืออยากจะยังคงอยู่ในกลุ่มสมาชิกต่อไปนะคะซึ่งก็คงต้องตามดูนะคะถ้าสมมุติว่า เป็นอำนาจของรัฐสภาเนี่ยจะกล้าที่จะตัดสินหรือว่าโหวตออกมา against กับสิ่งที่ประชาชนเลือกในช่วงก่อนหน้านี้หรือไม่นะคะตรงนั้นเป็นจุดที่ทำให้มองว่า ภาพความไม่แน่นอนยังมีอยู่ค่อนข้าง เยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพการ trigger ตัวมาตรา 50 แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ รายละเอียดของการเจรจานะคะถ้าจะเกิดขึ้นนะคะในช่วง2ปีที่จะถึงนี้เพราะฉะนั้นประเด็นข้างนอกเรื่องของสหราชอาณาจักรกับสหภาพยุโรปเองเนี่ยก็ต้องตามต่อส่วนของโดนัลด์ทรัมป์นะคะทางฝั่งสหรัฐอเมริกาบ้างนะคะก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะหลังจากการเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการไปแล้วนะคะประเด็นแรกๆที่ถูกหยิบยกขึ้นมาก็คือในเรื่องของ การประกาศเริ่มต้นจะเจรจาใหม่นะคะเกี่ยวกับ NAFTA นะคะ NAFTA ก็คือ ตัว North America Free Trade Agreement นะคะที่ทำกันระหว่าง3ประเทศนะคะสหรัฐแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกนะคะเป็นทวีปอเมริกาเหนือนะคะเป็นสนธิสัญญาที่ ทำมาแล้ว20กว่าปีนะคะ23ปีนะคะทางโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็คงจะอยากจะมีการ เจรจาใหม่นะคะคงมีข้อต่อรองเกี่ยวกับเรื่องของตัวแรงงานนะคะข้ามแดนนะคะโดยเฉพาะยิ่งอย่างกับเม็กซิโกที่เคยพูดเอาไว้ในช่วงก่อนหาเสียงนะคะจะสร้างกำแพงให้เม็กซิโกจ่ายนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คงเป็นนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของผู้อพยพต่างๆนะคะที่จะเอามาเจรจาต่อรองนะคะซึ่ง ก็ทำให้เกิดภาพความไม่แน่นอนขึ้นในระดับหนึ่งนะคะนอกเหนือไปจากนี้ก็ยังมีการประกาศเรื่องของการถอนตัวออกจาก TPP นะคะตรงนั้นภาพก็ทำให้คนจะเริ่มต้นมากังวลในภาพโดยรวมของเศรษฐกิจสหรัฐเองนะคะที่มองว่าค่อยๆฟื้นตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะคะถ้ามีเรื่องของ ตัวนโยบายที่เป็น protectionism นะคะค่อนข้างเยอะนะคะคืออเมริกันต้องมาก่อนแล้วต้องไปเริ่มต้นเจรจาตัวสนธิสัญญาต่างๆที่เคยเจรจากันเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็น NAFTA TPP หรือแม้แต่เรื่องของนโยบายทางด้านการค้าที่มีกับจีนหรือว่าประเด็นอื่นๆนะคะที่โดนัลด์ทรัมป์พูดไว้ในช่วงก่อนหน้านี้นะจะมี impact ต่อตัวเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยให้ชะลอตัวหรือว่าฟื้นตัวในระดับที่ชะลอลงหรือเปล่านะคะอีกประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างกังวลกันจากผลสืบเนื่องของการที่เริ่มต้นเจรจาใหม่หรือว่ามาตรการทางด้านการค้าทางด้านภาษีต่างๆที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาใช้จากโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันจะเป็นตัวทำให้ตัวเงินเฟ้อเร่งตัวขึ้นหรือเปล่านะคะเพราะว่า ถ้ามีการนำมาตรการภาษีเนี่ยมาใช้กับประเทศคู่ค้านะคะนั่นก็แปลว่าสินค้าที่นำเข้ามาอย่างสหรัฐเนี่ยมันจะมีต้นทุนที่สูงขึ้นนะคะเพราะว่าภาษีมันก็ถูกปรับเพิ่มขึ้นนะคะผลกระทบในเชิงลบถ้ามองเฉพาะตัว สหรัฐเองเนี่ยมันก็คงจะเรื่องของราคาสินค้าที่จะต้องเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับสินค้านำเข้าต่างๆที่จะเอาเข้ามาจากประเทศคู่ค้าที่มีการเจรจาที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะส่วนประเทศที่เป็นคู่ค้าก็คงมี impact นะคะจากเรื่องของต้นทุนการส่งออกที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นมันมองโดยรวมแล้วอาจจะเป็น negative ต่อตัวเศรษฐกิจสหรัฐหรือว่าเศรษฐกิจโลกตามมาได้นะคะเป็นความไม่แน่นอนตรงนี้เนี่ยก็หลายๆฝ่ายกำลังจับตามองนะคะถึง ความชัดเจนของนโยบายที่จะประกาศนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอบรับขึ้นมาในตลาดหุ้นในช่วงนี้นะคะของต่างประเทศค่อนข้างเป็นในทาง negative นะคะก็ตัว Brexit ด้วยตัวของ Donald Trump ด้วยความไม่แน่นอนตลาดหุ้นยุโรปตลาดหุ้นสหรัฐก็ค่อนข้างจะปรับตัวลดลงนะคะตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะถ้ามองจาก US Dollar Index เนี่ยก็ถือว่าเริ่มอ่อนตัวลงนะคะจากความไม่แน่นอนดังกล่าวเนี่ยเมื่อวานนี้มีบางช่วงต่ำกว่าระดับ100นะคะลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมก็ปรับตัวลดลงนะคะในส่วนของราคาน้ำมันนะคะ ก็ได้รับผลกระทบจากการ เรื่องของตัว สัญญาณการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งของแท่นขุดเจาะน้ำมันนะคะในสหรัฐนะคะก็กดดันตัวราคาน้ำมันให้ ปิดร่วงลงไปเหมือนกันนะคะใน MEX เมื่อวาน 0.47 นะคะดอลลาร์นะคะที่ปรับร่วงลดลงไปก็ 0.9% ตอนนี้อยู่ที่ 52.75 สำหรับราคาปิดเมื่อวานนี้นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้คืออยู่ในโหมดของการเก็งกำไรระยะสั้นนะคะก็ดูค่อนข้าง ดีนะคะยังคงมี sentiment ในเชิงบวกพยายามปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่แต่เรามอง upside ค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะความผันผวนต่างหากที่จะมีมากขึ้นเยอะนะคะ จากแรงเก็งกำไรในระยะสั้นนะคะเป็นที่น่าสังเกตว่า ถึงแม้ว่าค่าเงินบาทจะเดินหน้าแข็งค่านะคะต่างชาติไม่ได้มีภาพของการเข้าซื้ออย่างแข็งแกร่งเหมือนในช่วงก่อนหน้านี้นะคะในช่วงปลายปีที่แล้วหรือต้นปีนะคะซื้อคือซื้อทุกวันตอนนี้นี่คือมีซื้อสลับขายนะคะในตลาดอนุพันธ์ทำนองเดียวกันนะคะมีไปขายสุทธิด้วยนะคะก็ยังไม่ได้ให้ภาพที่ดูชัดเจนสำหรับโฟลว์ของต่างชาติที่จะเข้ามาหนุนการปรับเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะคะแต่ประเด็นที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเข้าซื้อของฝั่ง บัญชีบล.นะคะที่มียอด เริ่มที่จะมียอดสะสม มากขึ้นเรื่อยๆนะคะตอนนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเรายังมองว่าเป็นธุรกรรมเรื่องของการทำ block trade นะคะที่เพิ่มหุ้นใหม่เข้ามาซื้อขายเป็นลำดับนะคะที่ถ้าเรามาคิดพิจารณาประกอบกับตัวความไม่แน่นอนของปัจจัยภายนอกที่ถือว่ายังมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะความผันผวนเนี่ยอาจจะมีสูงขึ้นตรงนี้เนี่ยก็ นักลงทุนที่เข้ามาเก็งกำไรในระยะสั้นอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนะคะเพราะว่า1ก็คือความผันผวนจะสูงขึ้นนะคะ2ก็คือถ้ามีอะไรที่เป็น negative surprise เข้ามานะคะอาจจะทำให้มีตลาดอาจจะต้องปรับตัวลง มากหรือว่าลงหนักนะคะจากการเร่งปิดสัญญาหรือว่าปิดสถานะนะคะ ของการเก็งกำไรในช่วงก่อนหน้านี้นะคะที่อาจจะส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของธุรกรรม block trade ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวัง ของ ตัวปัจจัยดังกล่าวเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะสำหรับกลุ่มที่จะซื้อลงทุนอันนี้ก็ถือว่าสบายสบายนะคะก็ ยังไม่ต้องรีบไล่ราคาในช่วง ที่พุ่งขึ้นไปเยอะนะคะรอการปรับฐานของตลาดเพื่อที่จะหาจังหวะการเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะกรอบเทรดระยะสั้นอย่างที่บอกช่วงต้นนะคะ1560 1580นะคะ กลยุทธ์ระยะสั้นยังให้เหมือนเดิมนะคะช่วงนี้คือเก็งกำไรได้เท่าที่ยังยืนเหนือ 1,550 จุดนะคะต่ำกว่านี้อาจจะต้องเริ่มทยอยลดพอร์ตในการเก็งกำไรลงนะคะหุ้นในพอร์ตระยะสั้น Major Home Pro สุภาลัยเซเป้สเต็กยังคงถืออยู่นะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance มีแล้ว1ตัวนะคะ ALT แล้วก็ตัวที่มีโอกาสติดนะคะ SLP แล้วก็ KOL นะคะ หุ้นติดชาร์ตนะคะวันนี้เสนอหุ้นเพิ่ม1ตัวก็คือตัวBCH นะคะเกษมราษฎร์นั่นเองนะคะให้น้ำหนักการลงทุน2ดาวนะคะเข้าซื้อที่15บาทนะคะ รอทำกำไร16.20 บาทตัดขาดทุนที่14.50 บาทนะคะเรามองแนวโน้มของไตรมาส4เนี่ยปี59เนี่ยคาดว่ากำไรจะโดดเด่นนะคะใกล้เคียงกับไตรมาสที่3นะคะผู้ป่วยเนี่ย ยังเข้าใช้บริการหนาแน่นนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยประกันสังคมนะคะที่คาดว่าจะเข้าใช้บริการเยอะที่สุดในประเทศนะคะ ราว 7.7 แสนล้านรายนะคะ7.7 แสนรายนะคะ หนุนผลประกอบการทั้งปี 59 นะคะโต 49.8% year on year นะคะส่วนตัวอื่นนะคะ ในส่วนของหุ้นติดชาร์ตนะคะสุภาลัยยังถือสถานะต่อนะคะ GFPT นะคะIVL นะคะส่วนกันกุลเนี่ยเมื่อวานถูกตัดขาดทุนออกไประหว่างทางนะคะRML เนี่ยขอปรับจุดตัดขาดทุนนะคะขยับมาที่ 1.42 บาทนะคะ EPG ถือต่อนะคะ แล้วก็ PSTC นะคะยังถือสถานะต่อรวมถึงมาลีและ Home Pro ด้วยค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ